สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดต Shenanigans นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลย ตัวแรกที่เราจะรีวิวนะครับ คือมาฮิโตะนะครับ มีท่าใหม่คือท่า special รูปดาวนะครับ หลังจากกด special แล้วสามารถกด dash เป็นการใช้ skill ได้ ท่า special มีสองรูปแบบนะครับ มีแบบใบมีดกับแบบค้อนนะครับ แบบค้อนจะตีช้ากว่ามีดนะครับ เวลาใช้ก็กดเหมือนเดิมนะครับ กด dash นี่คือท่า finish ของ skill สามนะครับ skill สามยังมีท่า finish อีกแบบหนึ่งนะครับ คือการกดแบบ back flash ส่วนท่า finish ของ skill หนึ่งและ skill สองก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้คือท่าตอนแปลงร่างนะครับ เวลาใช้ต้องกดให้โดนคน มันมีท่าใหม่มาท่าเดียวก็คือท่าโดเมนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เวลาใช้นะครับ มันจะมีหลอดขึ้นอยู่ข้างๆคนที่อยู่ในโดเมนของเรานะครับ ถ้าหลอดหายไปหมดนะครับ เขาจะตัวแตกแบบดัมมี่เมื่อกี้นะครับ อ้าว หัวติดเฉยเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูท่าไม้ตายตอนกดใช้อีกรอบ ขอย้ำนะครับ ต้องกดให้โดนคนนะครับ ไม่งั้นท่าไม้ตายจะแปลงร่างไม่ได้ครับ ตัวต่อไปที่เราจะมาให้ดูกันนะครับ คือตัวเมกุมินะครับ จะให้ดูท่าของมโหรากานะครับ เพราะผมเห็นว่าน่าจะมีอัปเดตแค่ตัวมโหรากานะครับ แอดมินอัปเดตมาแค่ท่าเดียวนะครับ คือท่าสองนะครับ จะสามารถจับหินลงพื้นนะครับมาปาได้ ขนาดของหินนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนพื้นที่ที่มันมีบล็อกเยอะๆนะครับ ก็จะก้อนใหญ่แบบนี้นะครับ นี่คือท่า finish ของ skill สองนะครับ เป็นการปาหินให้ศัตรูตัวแตกนะครับ ส่วนพลังวิเศษสีน้ำเงินของมโหราการนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ไว้เจอกันบ๊ายบาย ขอหนึ่งไลค์กับหนึ่ง sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ